และนี่คือ 17 เรื่องที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเอริทนะครับ ย้ำนะครับว่าอาจจะในข้อที่1นะครับเอริทมีชื่อเต็มว่าเอริท ธีโอดอร์ คาร์แมนนะครับ โดยเอริทมีชื่อกลางด้วยของเขาครับ ชื่อกลางของเอริทก็คือธีโอดอร์แล้วโดยปกติส่วนใหญ่เอริทจะได้รับบทเป็นตัวร้ายโดยเกือบจะทุกตอนเลยจริงๆ ข้อที่2นะครับ โดยตัวละครหลักทั้ง3ตัวในเรื่องนะครับที่ประกอบไปด้วยเคนนี่ คาย และก็สแตนนะครับ ทั้ง3คนนี้ไม่มีใครคิดจริงๆเลยครับว่าเอริทเป็นเพื่อนพวกเขาจริงๆครับ แม้ว่าเราจะมีโอกาสได้เห็น moment ที่ทั้ง4คนนี้อยู่ด้วยกันบ่อยๆ แต่ว่าทั้ง3คนนั้นก็ไม่มีใครคิดว่าเอริทเป็นเพื่อนของเขาจริงๆนะครับ โดยมันจะมี South Park อยู่ตอนนึงนะครับที่เอริทได้พูดเปิดใจกับเคนนี่ไปครับว่าเนี่ยไอ้พวกสแตนกับคายทั้งสองคนเนี่ยทั้งสองคนนั้นเป็นเพื่อนสนิทกันจริงๆแต่ว่าเคนนี่นะเป็นเพื่อนของฉันนะก็คือเอริทยอมรับเคนนี่ว่าเขาเป็นเพื่อนจริงๆครับถึงแม้เอริทจะชอบล้อเคนนี่ว่าบ้านจนแต่ว่าเขาก็ยอมรับว่าเคนนี่เป็นคือเพื่อนของเขาจริงๆ ข้อที่3นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอริทแอบชอบคายหรือเปล่าครับอย่างที่เห็นกันดีนะครับว่าเอริทคาร์แมนนะครับแอบชอบคายจริงๆแล้วอันนี้คือเรื่องจริงๆที่แบบทางเว็บSouth Park Fandom นะครับได้ออกมายืนยันเลยว่าเอริทชอบคายจริงๆครับโดยเวลาที่เอริท จะมีอาการเขินคายครับเอริทมันจะแบบแสดงท่าทีออกมาด้วยอาการที่ดูก้าวร้าวกว่าปกติครับ ข้อที่4นะครับชื่อเรียกที่แฟนๆตั้งให้นะครับในความสัมพันธ์ระหว่างเอริทกับคายก็คือคายแมนหรือ แคลรี่นะครับคือการที่เอาชื่อเล่นนั้นทั้งสองคนนะครับมารวมกัน ข้อที่5นะครับโดยเอริทเคยแสร้งทำเป็นว่าคายและเอริทมีความสัมพันธ์แบบรักร่วมเพศกันครับเพื่อเอาชนะใจของ สาวๆที่เข้ามาจีบคายครับก็สรุปง่ายๆคือมันจะมีสาวๆเข้ามาจีบคายใช่ไหมแล้วเอริทเนี่ยก็แบบแสร้งทำเป็นว่าเป็นแฟนของคายอะไรเงี้ยแต่อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าคายก็จะยังโสดอยู่นะครับในปัจจุบันคายก็ยังไม่ค่อยมีเรื่องสาวๆเท่าไหร่ ไปกันต่อข้อที่6นะครับข้อที่6ก็คือค่าสถานะของเอริทนะครับโดยเอริทจะเป็นเพศชายนะครับผมสีน้ำตาลนะครับเผื่อใครยังไม่รู้อายุ10ขวบนะครับวันเกิดก็คือ1กรกฎาคมนะครับอาชีพปัจจุบันเป็นอาชีพนักเรียนอยู่ครับแต่ว่าอาจจะมีหลายอาชีพควบคู่กันไปแล้วก็ตอนโดยระดับการศึกษาของเอริทตอนนี้อยู่ที่ชั้นประถมศึกษาปีที่4ครับศาสนาที่เอริทนับถือคือเอริทเคยนับถือศาสนานิกายโรมันคาทอลิกนะครับ ข้อที่7นะครับเอริทมีชื่อเสียงในการ ก่อประวัติอาชญากรรมที่ใหญ่โตมากครับถึงแม้ว่าเอริทจะก่ออาชญากรรมมันโหดร้ายและก่อคดีอาชญากรรมมามากมายนะครับแต่ว่าเอริทเด็กชายคนนี้เคยถูกจับเพียงแค่ประมาณ7ครั้งเท่านั้นครับตลอดทั้งซีรีส์ ข้อที่8นะครับเอริทเคยค้าประเพณีครับหลังจากที่คายทำให้เอริทได้รับผลกระทบกระเทือนรุนแรงนะครับในสมองเลยทำให้เอริทความจำเสื่อมนะครับเอริทก็เลยคิดว่าเกรย์นะเคยเป็นโสเภณีชาวเวียดนามที่มีชื่อว่ามินลีนะครับและก็แสดงให้เห็นว่าเอริทขายตัวนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับ คนที่มาซื้อบริการจริงครับเขาแค่แสร้งทำเป็นโสเภณีเฉยๆจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรกับลูกค้า แม้ถ้าเกิดว่ามีอะไรกับลูกค้าจริงๆเรื่องนี้ก็จะมันก็จะสุดเกินไปอะนะ ในข้อที่9นะครับเอริทเคยฆ่าเคนนี่ครับจริงๆครับฟันไม่ผิดเอริทเคยเผลอทุบหัวกะโหลกเคนนี่ไปครับด้วยกระทะในขณะที่เอริทกำลังแบบพยายามตีแมลงอยู่บนใบหน้าเขาเนี่ยแล้วแบบมือก็ไปโดนแล้วก็เอากระทะไปฟาดหัวเคนนี่ครับเคนนี่ก็เลยตายเลยแม้ว่ามันจะเป็นผลข้างเคียงของอาการแบบตอนนั้นเอริทมีอาการแบบประสาทหลอนอยู่ด้วยแต่ว่าเอริทก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าเคนนี่นะครับในตอนนั้นข้อที่10นะครับเอริทเคยทุบหัวโทคีนครับโดยในตอนนี้นะครับเอริทเคยทุบหัวของโทคีนด้วยก้อนหินนะครับแม้ว่าในภายหลังเอริทจะใช้เล่ห์เหลี่ยมของเขานะครับพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้ทำนะครับโดยอ้างถึงเหตุผลทางด้านเชื้อชาตินะครับแบบว่ากูไม่ได้เหยียดเพศกูไม่ได้เหยียดเชื้อชาตินะเว้ยขนาดที่แบบต้องไปทุบหัวเพื่อนตัวเองอะไรเงี้ยพอเอริททุบหัวโทคีนเสร็จแล้วแบบโดนจับได้เอริทก็แบบโดนปล่อยตัวจากคุกทันทีครับโดยอ้างเหตุผลด้านการเชื้อชาตินี้ เหลี่ยมจริงๆ11นะครับเอริทมักจะแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นนักเรียนที่ยากจนนะครับแต่ว่าเขาเก่งในเรื่องการเป็นผู้นำนะครับและการจัดการทีมนะครับซึ่งมักจะเกี่ยวข้องกับการหาผลประโยชน์จากจุดอ่อนของผู้อื่นนะครับเทคนิคการใช้เล่ห์เหลี่ยมของเอริทที่มันดูน่าทึ่งมาก เอริทนะเป็นนักวางแผนกลยุทธ์แล้วก็ผู้จัดหางานนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือยังเป็นผู้พูดที่ดีด้วยเขาวางแผนอย่างละเอียดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของเขาบางครั้งก็นำเสนอต่อหน้าเพื่อนๆโดยใช้กระดานไวท์บอร์ดแบบเขียนเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆนะครับนี่คือความสามารถพิเศษของเอริท ในข้อที่12นะครับชื่อฮีโร่ของเอริทก็คือ The Coon นะครับเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับแบบแรกๆก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่เท่านั้นก็แบบกลายเป็นซูเปอร์ไวรัสซะงั้นครับด้วยอีโก้ของเอริทเอง เอริทนี่ตอนเป็นฮีโร่นะครับเขาเคยโดนสมาชิกในทีมคนอื่นของเขาครับไล่ออกไปนะครับเพราะเอริทเคยไปทุบตีแล้วก็แบล็กเมล์ฮีโร่คนอื่นๆสุดยอดเลยครับเอริท อ๋อแล้วก็ฮีโร่ที่เอริท cos นะครับมันดูอ้างอิงมาจากแบทแมนนะครับมันคล้ายกับแบทแมนมากเลยทั้งฉากเปิดตัวทั้งอะไรยังไงจากฮีโร่ไปเรื่องความลับดีกว่าครับโดยสาวๆที่เคยทำให้เอริทหวั่นไหวได้มี2คนนะครับถ้าเกิดใครเดาถูกก็สามารถคอมเมนต์ไปได้เลยผมว่าน่าจะมีคนเดาถูกน้อยมากนะครับ ข้อที่14นะครับเอริทเคยโดนแฟนเก่าของเพื่อนจูบนะครับจูบแบบจูบจริงๆเลยอะ มาข้อ15เลยล่ะข้อที่15นะครับข่าวสาวคนแรกที่ทำให้เอริทหวั่นไหวนะครับคนนั้นก็คือเวนดี้ครับเป็นแฟนเก่าของสแตนนะครับหลายคนอาจจะรู้จักเวนดี้กันแล้วเดี๋ยวทำประวัติแยกในคลิปนึงแล้วกัน เอริทเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าเอริทเนี่ยมันชอบเยาะเย้ยเวนดี้ในเรื่องแบบความคิดแบบเสรีนิยมอะไรเงี้ยพวกแบบรัฐอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็มักจะเรียกเวนดี้ว่าฮิปปี้นะครับ หรือแบบพวกแบบนักกอดต้นไม้อะไรเงี้ยแต่หลังจากที่เอริทกับเวนดี้ได้ทำงานร่วมกันนะครับในวิชาโต้วาทีอะไรเงี้ยเรื่องธงเกี่ยวกับธงอะไรเงี้ยเอริทก็แบบสร้างความบันเทิงให้กับเวนดี้ด้วยการแบบพูดคุยเรื่อง ที่เอริทชอบนะครับโดยปรากฏว่าเอริทกับเวนดี้นะครับมีความชอบที่เหมือนกัน เอริทก็หวั่นไหวเวน ดี้ขอโทษถ้าเกิดพูดชื่อผิดไปเอามาว่าเวนดี้ก็หวั่นไหวกับเอริทด้วยเหมือนกันเวนดี้ก็เลยไปจูบเขาที่งานนำเสนอนะครับเพื่อแบบจัดการกับอารมณ์หวั่นไหวของตัวเองนะครับเอริทก็แบบวิดีใจมากเลยตอนนั้นเอริทดีใจมากที่แบบโดนเวนดี้จูบเข้าไปครับเอริท เอริทมันก็เอาหน้าที่โดนเวนดี้จูบครับเอาไปอวดให้กับสแตนเกี่ยวเรื่องนี้นะครับโดยภายหลังจากตอนเนี้ยเอริทดูเศร้าใจนะครับเมื่อแบบโดนเวนดี้ทิ้งไปครับเวนดี้บอกไม่ได้คิดอะไรมากมายแค่จูบเธอเฉยๆอะไรเงี้ย ก็พอเอริทโดนเวนดี้ทิ้งนะครับแบบเวนดี้บอกคิดกับเอริทแค่เพื่อนอะไรเอริทก็โดนเวนดี้ทิ้ง แล้วพอโดนทิ้งเอริทมันก็ดูเศร้าใจนี่ครับอันนี้เลยเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าเอริทแบบเคยชอบเวนดี้อยู่ครั้งหนึ่ง ก็ผมอาจจะพูดชื่อตัวละครผิดนะครับระหว่างเวนดี้กับเวนตี้นะครับพอดีเล่นเกนชินมา <laughs> คือมาต่อข้อ16กันเลยครับเอริทเคยไปขอให้มิสแกริสันนะครับให้ A กับเพื่อนที่ทำงานร่วมกันครับส่วนเกรนเอา F ไป มาต่อข้อ17กันนะครับสาวที่ทำให้เอริทหวั่นไหวคนที่2นะครับคนที่2ที่ทำให้เอริทหวั่นไหวก็คือไฮดี้เทนเนอร์นะครับคือมันจะมีอยู่ตอนนึงนะครับที่เอริทได้รับมอบหมายทำงานจับคู่กับไฮดี้นะครับโดยงานที่รับมอบหมายเป็นงานที่แบบเอาเหมือนอารมณ์แบบเก็บไข่ไว้อะไรเงี้ยแล้วแบบต่อมาครับเอริทได้ทำไข่แตกไปเอริทก็เลยแบบเดินไปขอร้องมิสแกริสันนะครับว่าอาจารย์ช่วยให้ส่ง A ให้กับเธอคนนั้นได้ไหมส่วนฉันจะเอา F แทนอะไรเงี้ย นี่อาจจะเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าเอริทนั้นห่วงใยและมีความรู้สึกที่ดีต่อเธอนะครับอย่างไรก็ตามในตอนต่อมานะครับเอริทก็ไม่ได้แสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนเป็นพิเศษนะครับ อ๋อขอเสริมนิดหน่อยครับนี่คือหน้าเอริทตอนที่ถอดหมวกนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็น moment ที่เอริทถอดหมวกกันเลยครับ ก็นี่คือตอนที่เอริทถอดหมวกก็จะประมาณนี้ครับ อ๋อเดี๋ยวผมขอเสริมอีกนิดนะครับก่อนปิดคลิปก็เดี๋ยว ผมว่าผมน่าจะทำแบบไอ้สี่ตัวละครหลักของเรื่องครับคือเดี๋ยวขออธิบายก่อนอยากจะเป็นเกร็ดความรู้ให้กับคุณผู้ชมสักนิดนึงก็คือ สี่ตัวละครหลักในเรื่อง South Park นะครับตอนสี่ตัวละครหลักจริงๆเลยก็มีเคนนี่เอริทสแตนคายนะครับอันนี้คือสี่ตัวละครหลักในเรื่อง South Park ที่แบบได้รับการยืนยันมาจาก South Park Fandom มาเรียบร้อยแล้วครับก็คือมันมีสี่ตัวนี้จริงๆแล้วบัตเตอร์ไม่ใช่ตัวหลักครับถ้าเกิดใครเคยเข้าใจผิดว่าบัตเตอร์เป็นตัวหลักเหมือนกับผมก็ นั่นแหละครับจริงๆบัตเตอร์ไม่ใช่ตัวหลักผมก็เคยคิดว่าบัตเตอร์เป็นตัวหลักเหมือนกันนะพอได้ไปอ่านไป research ข้อมูลจริงบัตเตอร์มันไม่ใช่ตัวหลักครับทุกคนแต่ตัวหลักมันก็สี่ตัวเนี้ย แต่เคนนี่มันก็ไม่รู้เรียกตัวหลักได้ไหมเพราะแบบส่วนใหญ่ออกมาก็แบบจะอยู่หลังฉากอย่างเดียวไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ค่อยทำอะไรเลยไม่ถ้าไม่มีบทพูดเลยนะชอบอุ้ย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 อย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าตัวละครในเรื่องฟังรู้เรื่องได้ยังไงก็เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลอีก3ตัวให้ครบครับอาทิตย์นี้ก็น่าจะอัพคลิปอีกแค่ประมาณ4คลิปครับแล้วเดี๋ยวก็น่าจะพักยาวแล้วเพราะว่าที่ก็บอกไปนะครับไมค์ไม่ดีแล้วก็เดี๋ยวจะมีสอบสัปดาห์หน้าเนี่ยผมก็ต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือทำอะไรให้มัน เป็นให้มันเรียบร้อยตามอายุของผม มันพูดอย่างนี้วะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวไปรับผิดชอบหน้าที่ของผมแล้วก็ เหมือนเดิมครับ Have a nice day ขอบคุณครับ ก็จริงๆนะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่าเอริทนี่เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่เคยมีโอกาส NTR จริงๆในเรื่อง South Park ครับ ก็ถ้าเกิดตัวละครที่โดน NTR จริงๆส่วนใหญ่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแม่ของเอริทแหละครับที่โดน NTR จริงๆผมอยากจะเสริมนิดหน่อยนะครับที่ฉากที่เอริทไปเคยแบบขอร้องให้แม่เป็นแบบไป ขายบริการเนี้ยแต่ว่ามัน ไม่รู้ว่าควรจะเอามาพูดดีไหมก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปพวกแบบ10อันดับอะไรพวกนี้มันได้รับความนิยมก็เดี๋ยวก็จะมาทำของตัวละครอื่นไปเรื่อยๆอันนี้ก็ลองเชิญไปก่อน และที่สำคัญคือไมค์ผมยังเสียอยู่ครับใช่แล้วไมค์ผมยังเสียอยู่ <laughs> ก็ต้องรออีกประมาณ20 กว่าวันนะ <laughs> ถ้าจะได้มีเงินไปซื้อไมค์ใหม่ต้องเก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนช่วงนี้เก็บเงินก่อนช่วงนี้เก็บเงินซื้อไมค์ใหม่อยู่ก่อนถ้าเกิดคุณผู้ชม ชอบคลิปแนวนี้ก็รบกวนคอมเมนต์บอกกันนิดนึงครับก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยจริงๆก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยก็รู้สึกว่ามีพลัง แบบรู้สึกมีกำลังใจในการที่แบบจะลุกมาทำก่อนต่อไปได้เพราะว่าแบบคือเคยทำมาก่อนอย่างเงี้ยคือว่าผมครับเคยทำมาก่อน แบบเคยทำ YouTube มาก่อนเนี่ยแบบเล่าเรื่องแบบพวก DC Superman Batman อะไรเงี้ยแต่ว่าครับ แบบว่า มันไม่มีใครมาคอมเมนต์เลย <laughs> มันแทบไม่มีใครมาคอมเมนต์เลยผมก็เลยแบบหยุดทำ YouTube ไปช่วงนึงแล้วแบบอยู่ๆช่วงนี้แบบรู้สึกก็ได้เคยเล่าไปในคลิปก่อนนะครับว่าแบบชอบดู South Park เพราะว่าพี่คบครับทีวีครับแบบที่แบบชอบดูออนปุ้นอ่ะก็เลย อยากมาทำ South Park เองแล้วก็ดูคลิปเองออนปุ้นไปเลย <laughs> มันจะรู้สึกยังไงวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็ยังไงก็ขอบคุณที่ฟังมาถึงตอนนี้ครับก็ถ้าเกิดใครชอบก็รบกวนกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ไปด้วยนะครับก็จะได้รู้ว่าแบบนี่ยังมีคนสนใจอยู่ก็ขอบคุณมากๆครับที่ฟังมาถึงตอนนี้บ๊ายบายสวัสดีครับขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ Have a nice day.